สุขภาพหลอดเลือดที่ดีเนี่ยคือหัวใจของการมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากมีชีวิตที่ยืนยาวนะคะก็ต้องดูแลทั้งกายและใจนะอุบัติการณ์นะคะของโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยนะคะ ในประเทศไทยนะคะเขาบอกว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยค่ะ มาเป็นอันดับสองนะคะฮอตฮิตติดอันดับมากรองจากมะเร็งนะที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตนะคะซึ่งสถิติตรงนี้นะคะเอามาจาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะเป็นข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเลยนะคะเสียชีวิตมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน รายต่อปีนะคะซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยเสียชีวิตชั่วโมงละสองคนเลยทีเดียวนะเยอะมากนะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปสองคนนะคะเนาะ โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ฮอตฮิตติดอันดับนะแล้วเขามีการคาดการณ์นะเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะคะจากสถิติเนี่ยว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้านะคะเพื่อนๆนะจะมีคนเสียชีวิต ด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ปีละ ยี่สิบสามจุดสาม ล้านคนทั่วโลกนะคะ หนึ่งส่วนสามของประชากรในประเทศไทยเลยนะเนี่ยนะคะ โรคนี้เขาฮอตฮิตติดอันดับจริงๆนะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเป็นโรคไม่ติดต่อนะคะกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็รณรงค์นะคะวันหัวใจโลกนะคะโดยเขาเผยนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะ มีผู้ที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง เจ็ดหมื่น รายนะคะซึ่งโรคนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้นะคะเพราะไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ ไม่ใช่โรคติดต่อเรื้อรังหรืออะไรเลยนะคะเราสามารถป้องกันได้เลยนะคะอ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะ มีผู้เสียชีวิตนะพุ่งสูงที่สุดในรอบสี่ปีเลยนะคะเนาะมากกว่า สามหมื่น คนนะคะคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละหนึ่งร้อยคนนะคะและพบในกลุ่มของคนที่อายุ สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับระบบไหลเวียนโลหิตกันนะระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยนะคือระบบภายในของมนุษย์นะที่ลำเลียงสาร แร่ธาตุนะคะไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะคะและเซลล์ต่างๆนะคะซึ่งประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบ หลักๆเลยนะคะหนึ่งเนี่ยเลือดนะคะสองหลอดเลือดสามหัวใจนะเดี๋ยวเรามาดูเลือดกันก่อนนะคะเลือดเนี่ยก็คือจะมีพลาสมานะคะหรือน้ำเลือดนะเป็นส่วนใหญ่เลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะแล้วก็มีเกล็ดเลือดนะคะเกล็ดเลือดเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการแข็งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผลนะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะมีประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาไว้ขนส่ง ก๊าซออกซิเจนนะคะและคาร์บอนไดออกไซด์นะคะไปสู่เซลล์เนาะแล้วก็มีเม็ดเลือดขาวนะคะน้อยสุดนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเอาไว้ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมนะโดยสร้างแอนติบอดีนะคะเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคนั่นแหละนะคะ ส่วนที่สองก็คือหัวใจนะคะหัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีกล้ามเนื้อพิเศษนะคะขนาดเท่ากำปั้นนะขนาดเท่ากำปั้นมีอยู่สี่ห้องนะคะ สี่ห้องหัวใจไอยกให้น้องหล่าเฮ้ย ซึ่งหัวใจเนี่ยทำงานทั้งวันเลยนะคะเฉลี่ยแล้วเต้นวันละ หนึ่งแสน ครั้งนะคะเพื่อสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายนะคะทำงานตลอดชีวิตนะคะไม่เคยหยุดพักเลยนะเกิดเป็นหัวใจนี่เหนื่อยนะคะ อันดับต่อมานะคะองค์ประกอบที่สามนะคะก็คือหลอดเลือดนะคะซึ่งหลอดเลือดเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยเป็นท่อลำเลียงเลือดนะคะไปยังแขนงต่างๆนะคะของร่างกายนะคะโดยมีหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดฝอยนะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดไมโครเมตรนะคะโดยหลอดเลือดในทั่วร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะความยาวนะคะถ้าเอามาต่อกันเนี่ยยาวประมาณ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลเมตรนะคะถ้าเทียบกับความยาวของโลกนะคะก็คือเส้นรอบวงโลกเนี่ยค่ะ สองเท่าครึ่งเลยนะคะ ยาวมากนะเพราะฉะนั้นร่างกายนี่มีแต่หลอดเลือดนะคะถ้าหลอดเลือดเราเสื่อมสภาพนะคะตีบแตกตันเมื่อไหร่นะคะแม้เพียงหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นนะหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตหรือพิการได้นะเดี๋ยวเรามาดูสรีระของหลอดเลือดกันนะคะตัดปุ๊บนะคะ หลอดเลือดเนี่ยประกอบไปด้วยผนังสามชั้นนะคะอันแรกคือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะชั้นนอกสุดตรงนี้นะคะเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะเป็นคอลลาเจนนะคะทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงนะคะส่วนชั้นที่สองเนี่ยอ่าเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะคะซึ่งเป็นเส้นอีลาสตินนะคะทำให้ ยืดหยุ่นนะคะหลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นได้นะส่วนชั้นที่สามเนี่ยเป็นเยื่อบุบางๆนะคะที่ในสุดลึกเลยนะคะที่ติดกับเลือดนะคะซึ่งปัญหาการมีหลอดเลือดตีบหรือแข็งเนี่ยค่ะ เกิดจากการมีคราบพลักเนี่ยค่ะไปเกาะ ตามหลอดเลือดแบบนี้นะคะซึ่งคราบพลักเนี่ยจะอยู่ในชั้นระหว่างชั้นที่สองและชั้นที่สามนะคะ เนาะอ่านะ เมื่อพูดถึงโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะหลายๆคนเนี่ยมักจะนึกถึงนะคะ ไขมันนะคะไขมันในหลอดเลือดเป็นอันดับแรกนะคะแต่มันยังมีอีกสองอย่างก็คืออนุมูลอิสระนะคะแล้วก็โฮโมซิสเทอีนนะคะเนาะซึ่งคนเนี่ยไม่ค่อยนึกถึงพูดถึงโฮโมซิสเทอีนนะ เอ่อก็จะเป็นชื่อที่ไม่คุ้นใช่ไหมคะหลายคนก็จะไม่คุ้นนะคะโฮโมซิสเทอีนคืออะไรนะเป็นของเสียที่ได้จากการเผาผลาญกรดอะมิโนชื่อเมไทโอนินนะคะเมไทโอนินเนี่ยเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะคะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยอักเสบนะคะเนาะถ้าโฮโมซิสเทอีนสูงขึ้นนะคะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะมากกว่าการที่มีคอเลสเตอรอลสูงถึงห้าเท่าเลยทีเดียวนะ โอเคนะคะ อ่ามาแล้วนะ โอเคนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วนะ เกิดความผิดพลาดทางราชมงคลนิดหน่อยนะคะนะโอเคนะคะหลอดเลือดหัวใจนะคะอ่า โอเคนะคะโฮโมซิสทีอินนะคะที่สูงขึ้นนะคะมีความเสี่ยงเป็นหลอดเลือดหัวใจมากกว่าการมีคอเลสเตอรอลสูงถึงห้าเท่าเลยทีเดียวนะคะอ่า ซึ่งไอ้คราบพลัคพวกนี้นะคะมีสาเหตุในการเกิดนะคะก็คือมันเกิดจากการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะออกซิเดชันคืออะไรก็คือปฏิกิริยาที่สารใดนะถูกออกซิเจนทำปฏิกิริยาทำให้เกิดความเสื่อมเพื่อนๆนึกถึงสนิมเหล็กนะคะ สนิมเหล็กเนี่ยเวลาโดนออกซิเจนนะคะก็จะเกิดปฏิกิริยานะคะทำให้มันเหล็กเนี่ยเกิดสนิมนะคะตรงนี้เขาเรียกเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ คราบพลัคเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะดูมันจะมีสองตัวเลยนะคะหลักๆก็คือคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์นะคะคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์นะคะสองอย่างเนี่ยมันได้มาจาก อาหารนะคะและร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างได้ด้วยนะคะโดยตับเนี่ยจะเป็นตัวสร้างคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาหารเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งคอเลสเตอรอลเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือ เอช ดี แอล หรือแล้วก็ แอล ดี แอล นะคะ เอช ดี แอล เนี่ยก็คือ เอ่อ ไขมันที่ High density นะคะ ก็คือไขมันที่มีความหนาแน่นสูงนะคะส่วน แอล ดี แอล เนี่ยก็คือ low density ก็คือมีความหนาแน่นต่ำนะคะเนาะซึ่ง เอ่อ แอล ดี แอล เนี่ย เรารู้จักกันว่าเป็นไขมันไม่ดีนะคะแต่จริงๆเขามีประโยชน์นะคะเขาสามารถเอาไว้ เป็นสร้างสร้างฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศพวกนี้นะคะเอาไว้เป็นส่วนประกอบของเซลล์บางเซลล์นะคะเอาไว้สร้างนะคะแต่ถ้าเกิดมีเยอะเกินไปเนี่ยไม่ดีนะคะ โดยที่ถ้า แอล ดี แอล เนี่ยไปเจอไตรกลีเซอไรด์นะคะไตรกลีเซอไรด์จะกระตุ้น แอล ดี แอล นะคะให้เป็น small dense แอล ดี แอล นะคะโดยที่ small dense แอล ดี แอล เนี่ยเขาก็ เป็น แอล ดี แอล ที่เล็กลงนะคะเป็น แอล ดี แอล ที่เล็กลงนะคะตัวนี้ค่ะถ้าไปเจออนุมูลอิสระนะคะก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะกับ แอล ดี แอล นะ ทำให้เกิดไขมันที่เสื่อมสภาพนะคะ เรียกว่า oxidized แอล ดี แอล นะคะไอ้ไขมันที่เสื่อมสภาพพวกนี้ค่ะ เมื่อ เจอเม็ดเลือดขาวนะคะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาก็จะไปเข้าไปกัดกินนะคะ oxidized แอล ดี แอล นะคะ มันทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไปด้วย เม็ดเลือดขาวก็จะตายนะคะ แล้วก็ทับถมกันกลายเป็นโฟมเซลล์แบบนี้นะคะ ทำให้หลอดเลือดเนี่ย ตีบนะคะ แคบนะคะเนาะ อัดหนากันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงนะคะ เราเนี่ยมันก็มาจาก ปัจจัยเสี่ยงของหลอดเลือดของเราที่มันตีบมันตันเนี่ยมาจากโฮโมซิสเทอีนนะคะ มีมากนะคะ แอล ดี แอล สูงนะคะ อนุมูลอิสระมีเยอะนะคะ เราก็ทำได้โดยอะไรนะคะ ควบคุมไขมันในเลือด ลดอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดโฮโมซิสเทอีนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าบางคนที่มีอาการนะคะ อาการของ หัวใจล้มเหลวเนี่ย จะมีความรู้สึกแบบอึดอัดนะคะ หายใจลำบากนะคะ ออกกำลังกายหายใจลำบากนอนหงายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตื่นกลางดึกนะคะ มีอาการไอนะคะ หายใจลำบากอ่อนเพลียข้อเท้าข้อมือบวมนะคะ วิงเวียนนะคะ เข้าห้องน้ำบ่อยตอนกลางคืนนะคะ ตรวจเช็คกันได้นะคะ ว่า เราเนี่ยมีอาการแบบนี้ไหมนะคะ นะอันนี้เอาค่า รักษาโรคหัวใจมาให้ดูนะคะ เป็นภัยเงียบที่ไม่เลือกเจนนะคะ อายุเท่าไหร่ก็เป็นได้นะคะ และก็ต้องดูแลต่อเนื่องด้วยนะคะ โดยคนไทยเนี่ยเสียชีวิตจากโรคหัวใจเฉลี่ยนะคะ ชั่วโมงละเจ็ดคนนะคะ พบในอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ ถ้าเป็นโรคหัวใจนะคะ ต้องใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สี่แสน นะคะ โอ้โห สูงมากนะคะ ถ้าขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนนะคะ แสนถึงสองแสนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ อ่า ก็ใช้เงิน หนึ่งแสนถึงเจ็ดแสนนะคะ ผ่าตัดทำทางเบี่ยงของหลอดเลือดหัวใจเนี่ย ห้าแสนถึงแปดแสนนะคะ ผ่าตัด ซ่อมหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะ เจ็ดแสนถึงเก้าแสน โอ้โห ทุกคนนะคะ ได้รถเป็นคันเลยนะคะ <laughs> ค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลหลอดเลือดหัวใจหรือหัวใจเนี่ย ก็เลยจำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงเป็นมาแล้วเนี่ยลำบากนะคะ ถ้านะคะ หลอดเลือดเนี่ยมันไปตีบไปตันที่หัวใจนะคะ ก็ทำให้หัวใจวายนะ ถ้าไปตีบไปตันที่สมองนะคะ ก็จะเกิดสโตรกได้นะ ซึ่งสโตรกเนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ ภาวะที่ทำให้เซลล์สมองถูกทำลายนะคะ เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบอุดตันนะคะ แตกนะคะ ทำให้ขัดขวางการลำเลียงเลือด ซึ่งนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงสมองนะคะเนี่ย มันไปเลี้ยงไม่ได้นะ ส่งผลให้สมองสูญเสียการทำหน้าที่นะจนเกิดการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะหรือร้ายแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะสโตรกนะคะ อันตรายมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะ โรคหลอดเลือดในสมองเนี่ย เป็น สาเหตุหลักอันดับที่สามนะคะในการเสียชีวิตของคนไทยนะคะซึ่งคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเยอะมากๆนะคะมากกว่า สองแสน รายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยนะคะ เอ่อเวลารักษาเนี่ยบางครั้งก็ต้องผ่าตัดสมองแบบเปิดกะโหลกศีรษะนะคะโอ้โหน่ากลัวนะ <laughs> รักษาเอ่อเส้นประสาทความบกพร่องต่างๆอ่าแล้วก็เส้นเลือดในสมองด้วยเพราะเกิดจากการผ่าตัดนะคะคือไปทำแล้วเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างยากนะคะดูแล้วนะคะ อาการที่บ่งบอกว่าเสี่ยงเป็นโรค หลอดเลือดสมองนะคะก็คือ อ่ามีห้าสัญญาณนะคะเช่นชานะคะอ่อนแรงตาม ใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งอย่างฉับพลันมุมปากตกเบี้ยวอมน้ำไม่อยู่นะคะน้ำไหลจากมุมปากนะคะเวลาเราอมน้ำเข้าไปนะคะหรือแขนขาซีกใดซีกหนึ่งเนี่ยอ่อนแรงนะคะแล้วก็สูญเสียการทรงตัวพูดไม่ชัดนะ สับสนนึกคำพูดไม่ออกนะคะ การมองเห็นเนี่ยมีปัญหานะคะเห็นภาพซ้อนนะคะตาดับครึ่งหนึ่งหรือสองสองข้างอะไรเงี้ยนะคะมีอาการปวดหัวรุนแรงนะคะอันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะคะของสโตรกนะคะหรือโรคหลอดเลือดสมองนะคะอ่า เรามาดูกันนะคะว่าการดูแลนะคะการดูแลหลอดเลือดหัวใจนะคะเราใช้อะไรบ้างนะเรามีหกฮีโร่นะคะหกฮีโร่นะคะ